มารับมรดกครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ็กว่า
มรดกไอ้กิโลตายไปเมื่อวาน
โรเดอร์โรเดอร์
คนนี้ใช่ไหมมารับมรดกเนี่ยเลยใช่ไหม
ผมผมครับผมผม
ใช่บายบ๊อบมารับมรดก
เซ็นมรดกอะไรไว้บ้างนะ
ฉลาม
ปลาฉลามครับปลาฉลามครับ
เพราะว่าปากฉลามมันเป็นของผม แล้วมันตายไปอ่ะ
เดือนแวว
อ่า
แล้วมันยก
ค้อนห้า
ฮะ
ค้อน
ว่ามันมี
พอดีพอดีว่าอ่าผมเป็นคล้ายๆตัวแทนแต่ว่า อ่าคนที่เก็บของเอาไว้เขาบอกว่าค้อนห้าแสนไม้ ไม้ห้าแสนเหมือนกันฉลามเจ็ดแสนมีดหนึ่งล้าน
ส้นตีนอะไรอ่ะ มรดกบ้านมึงเสียตังค์อ่ะไอ้เหี้ย
พอดีว่า แสดงว่าพี่ฝากไว้ผิดอ่าฝากกันไว้ผิดคนแล้วแหละครับ ฝากใครไม่ฝาก
ไม่ คือ
มรดกเหี้ยอะไรครับ
มรดกบ้านมึงผิดไอ้นี่ตังอ่ะไอ้เหี้ยมันเป็นของของกูที่กูตีให้มันกูเลยมายกให้บ๊อบ
นั่นแหละก่อนตายเขาบอกไว้อย่างเงี้ย
ก่อนตายบ้านมันน่ะ
ก่อนตายเหี้ยอะไร มันไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลย
เออมันไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลย
ผมให้พี่หมดเลย
เออ
เออ เดี๋ยวผมต้องถามผมงั้นงั้นเดี๋ยวผมขอถามสัมมกรผมก่อนแล้วกัน
อ่า
ผมถามบอสหัวเรืองผม
คือมันมันเป็น story ใหญ่ซึ่งซึ่งอย่างนี้ไว้คือกูอ่ะคือมันมันฉลามอ่ะมันเป็นของกู นึกภาพออกไหมกูอ่ะเป็นแก๊งกูอ่ะเป็นคนตีให้มันกูสามารถเอาคืนได้มันไม่ใช่แบบของมันเลยอ่ะเออถ้ามันเป็นของมันที่มันตีมากูไม่กูไม่เอาแต่เนี่ยมันเป็นของแก๊งกู
อ่าผม โอเคผมคุยกับสัมมกรเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ก็เขาบอกว่ายังไงก็ต้องเสียถ้าไม่เสียก็ไม่ได้
แล้วปืนของไอ้บ๊อบอ่ะปืนที่มันเป็นบวกบวกบวกสามอ่ะแล้วมันแล้วมันแล้วมันหายอ่ะคือมันมันมันยังไม่มีระบบเข้ามารองรับอ่ะ แล้วแล้วทีเนี้ยไอไอเอ็กอ่ะมันเคยบอกว่าถ้าถ้าปืนหายอ่ะมันจะลดขั้นอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อปืนหายมันจะลดค่าเรื่องปืนเรื่องปืนก็น่าจะได้
เป็นเป็นขั้นธรรมดาเป็นขั้นแบบขั้นยังไม่ได้บวกอะไรไม่ใช่ S เป็นขั้นธรรมดาเลย
ธรรมดา
บอสผมบอกว่าปืนให้เป็นปืนบวกธรรมดาไปอ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยไปประกาศกฎให้ชัดเจนอีกที
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่โอเคแต่ตามนั้นนะนี่เลย
ตามนั้นบ้านมึงอ่ะ
ขึ้นบนจอ
ไม่เดี๋ยวกูถามไอ้สมแป๊บหนึ่งว่า
ทักลี่ครับ
เดี๋ยวนี้เขาเซ็นมรดกเขาต้องเสียตังค์แล้ว
ไม่อันนี้กูไม่ไม่ไม่กูกูเข้าใจไว้ว่าในกรณีเนี้ยมันจะมีคนทำตามสมมติมึงจะโอนของเนี้ยไอ้เหี้ยแล้วให้คนอื่นค่ากับ
ใช่มันมีค่าเทรดอยู่แล้วใช่นี่คือค่าเทรด
อ๋อเหรอไอ้สมสม มึงมึงไอ้กิโลอ่ะมึงตีอะไรไปให้มันบ้างอ่ะ
เออฉลามครับ
ฉลามแล้วก็ค้อนบวกห้าปะ
ถ้าไม่ได้ตีครับของมันเองครับ
อ๋อของมันเองงั้นเอาแค่ฉลาม ฉลามอันเดียวไม่เอาค้อนบวกห้าเพราะว่าค้อนบวกห้ามันไม่ใช่ของพวกกูมันมันเป็นคนตีเอง
งั้น ฉลามกับปืนใช่ไหม ปืนเอาด้วยไหม
ปืนปืนอ่ะเป็นของไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบอ่ะทำปืนหาย
ปืนปืนของผมอยู่แล้วครับ
แต่แต่ฉลามอ่ะฉลามมันเป็นอันนึง
อ๋อ ได้แล้ว
ที่เสาร์อาทิตย์ไม่ไม่มีกล่องจูนพี่จะให้จัดการยังไงครับ
งั้นเจ็ดแสนเลขเก้าแปดสาม
เดี๋ยวว่ากันแป๊บนึง
ทำไมเจ็ดแสน
เจ็ดแสนบ้านมึงอ่ะอันนี้มันปืนหายพ่อมึงอ่ะ
ฉลามไง ไม่ฉลามไงฉลาม
ไม่
หลาพี่อะไรเมื่อกี้บอกห้าแสน
ฉลามอ่ะมัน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 ได้เก็บตังค์ได้ไหมเพราะว่ามึงอย่าลืมประเด็นประเด็นที่ว่าคืออย่างเช่นคอร์สบวกห้าห้าแสนไม้ไม้ห้าไม้บวกไม้ไม้อะไรอ่ะ
กู้เยยสี่เดือนแล้ว
มึงดูใหม่ดิ ไม้อะไรไม้อะไรตะกี้นี่ไม้อะไร
อ่านี่
เอ่อค้อนบวกห้าไม้ไม้ห้าแสน ปืนอะไรอ่ะ
ฉลามปืน
ฉลามปืนเจ็ดแสนไงฉลามกับปืนเจ็ดแสน
ไม่คือมึงมึงมึงต้องฟังนี้ก่อนมึงต้องฟังก่อนว่าค้อนบวกห้ามันไม่ใช่เป็นของกู
ฮะ
ถ้าสมมุติกูเอาค้อนบวกห้ามามันแล้วมันเป็นของมันแล้วทีเนี้ยคนในประเทศมันจะทำตามหรือเปล่า ว่าอ่ะกูยอมจบโลเพื่อโอนของอย่างเงี้ยมันมันมันจะได้ใช่ไหม กูเลยไม่เอาเพราะว่ามันเป็นแค่ฉลามที่พวกกูอะตีให้มัน มึงงงอะไรเนี่ยแล้วมันตายไป ไอ้สัตว์
หนึ่งเดี๋ยว คุยกับสามกร
กูไม่ได้เอามาทั้งตัวแต่กูเอาแค่อย่างเดียวเพราะว่าอันนั้นเป็นของที่พวกกูตีให้ แก๊งตีให้ กูจะเอามาคืนมันก็ไม่ได้เสียหายไงแต่อันนั้นค้อนบวกห้ามันเป็นของมัน
บอสบอสผมบอกว่ายังไงก็ต้องเก็บค่าโอนอ่ะ
งั้นกูเอาแม่งหมดเลยไอ้สัตว์เท่าไหร่
โอเคโอ้ยคุยแบบนี้ตั้งแต่แรกก็ง่ายแล้ว
ไม่ มันมีที่อะไรบ้าง
มี ตอนห้าแสนไม้ห้าแสนฉลามปืน
ไม้บวกอะไร
เหรอ
ไม้บวกอะไร
เอาเอาค้อนไม่ต้องหรอกมั้งพี่เอาค้อนมาทำไม
มา
ค้อนบวกห้ามันเอาไปขึ้นได้อย่างอื่นหรือเปล่าไอ้บ๊อบ
อ๋อ ปืนผมก็มีแล้วถ้าได้ปากฉลามมาก็มีแล้วพี่ก็ไม่ต้องขึ้นอะไรแล้วค้อนพวกห้า ก็ save ตังค์มาดีกว่า
อ๋อเขาเขาบอกแล้วว่าได้แค่อาวุธที่แก๊งตีให้ลุง
เดี๋ยวมีตังจะมาต่อซับนะครับ
อ่ะ
เปลี่ยนใจแล้วอ่ะ
อืม
เอาไอสัตว์
ก็เป็นฉลามเจ็ด
ไปใจง่ายแล้ว
หน้า
แสน
ไอ้เชี่ย
ส้นตีนจริงๆเนี่ยพวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่าเขา
กูอยากด่าแบบนี้มั่งว่ะ
ได้ยินนะ ได้แค่อาวุธที่เป็นพันธสัญญาของแก๊งแล้วไม่สามารถให้อาวุธที่ตัวเองตีได้
กูอยากด่าแบบนี้มั่งว่ะ เออ
เลขเก้าแปดสามเจ็ดแสนครับ
ไม่มันมันต้องเสียตังค์เหรอ
เสียพี่อ่าพี่เอ็กบอกแล้วว่าต้องเสียค่าเทรดเจ็ดแสน ไม่ ไม่มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้น
งั้นไอ้เหี้ยบ๊อบติดหนี้กูจะแสนนะไอ้สัตว์
ได้พี่ไม่มีปัญหา
เลขอะไรมึงอ่ะกูเอาล้านหนึ่งเลขอะไรทักเล่
เลขเก้าแปดสาม อันนี้เอาอะไรฉลามเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ
ก็มึงให้กูได้แค่อย่างเดียวแล้วมึงจะถามหาพ่อมึงเหรอ
ต้องไปถามต้องไปถามบอสผมเลยอย่างนั้นอ่ะ
แล้วปืนด้วยปืนปืน
ไอ้ใจเย็น ใจ ใจเย็นพี่อันนี้อันนี้นายกอันนี้นายกเก็บทรง
อย่างอย่าง
ตัวมุมหมาไม่ทักดี
ปืนเดี๋ยวจะให้เลยนะไม่เกี่ยวเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นกฎของแพทใหม่อ่ะมันแค่ลดขั้นโอเคนะ
โอเคครับโอเคครับ หกหนึ่งสองครับ
มึงจะคุยกับนายกโง่ๆไอ้เหี้ยมึงต้องดูดีๆด้วยนะเว้ยข้างๆกูไอ้สัส
เอาปืนแบบต้นเลยเหรอพี่เอาแบบแบบแรกเลยเหรอ ใช่แบบเอสเหรอ
ใช่ก็มันก็ก็เอสเอสมันใจนี่ดิไอเอสมันก็เป็นขั้นบวกของมึงไปแล้วมัน
เรียบร้อ ยแบบต้นเลย
ฉีด
ก็เป็นขั้นบวก
อ๋อ
วัคซีนมาโครตะปวดแขน
ต้นไงควาย
เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นเคสกรณีแรกไง
โอเค
จะได้เขียนกฎให้ชัดเจนอีกทีนึงโอเคครับไม่จำเป็นไม่ต้องกลับมานะทั้งสองคนเลย
งั้นได้แล้วพี่ไป กูก็ไม่อยากมาหามึงละ
เชิญครับ
กูก็ไม่อยากมาหามึงเหมือนกันไอ้เหี้ย
สรุปสรุปพี่เอ็กซ์จะเข้ามาไหมครับ
แอดมินเหี้ยไอ้สัส
ตัดเงินเดือนแม่งเลยพี่
อืม
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ